มิสเตอร์ Tarot Channel เปิดไพ่ชี้ชะตา จัดเต็มแมนเวอร์ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้เลย ดูดวงรายเจ็ดวันนะครับ กับช่วงเปิดไพ่ชี้ชะตานั่นเอง และสำหรับรอบนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ ผลคำทำนายมีผลตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสี่ นี้ โดยสิ่งที่ผมจะทำนายก็คือเรื่องของการงาน การเงิน อุปสรรค ครอบครัว และก็โชคลาภนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันเลยครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูไพ่ของคนวันเสาร์กันนะครับ ว่าจะได้อะไรกันบ้างครับใบที่หนึ่งคือ The Hangman ใบที่สองคือ เบอร์สองรูปไม้เท้านะครับ ใบที่สามเบอร์แปดรูปเหรียญครับ ใบที่สี่ เบอร์ห้ารูปดาบครับ และใบสุดท้ายนะครับ ถ้าให้ทางบ้านเลือกได้นี่ให้เลือกแล้วนะ <laughs> เบอร์เก้ารูปถ้วยครับผมสำหรับดวงของคนวันเสาร์อาทิตย์นี้ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ และก็ของมีค่า เช่น แก้วแหวนเงินทองต่างๆครับ ในกรณีที่เป็นของมีค่า ของจะสูญหายโดยไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน หากเป็นเจ้าของกิจการ ธุรกิจของคุณมีแนวโน้มที่ดีขึ้น และมีโอกาสได้ติดต่อกับบริษัทต่างชาติ เพื่อพัฒนาและขยายกิจการต่อไปครับ นอกจากนี้แล้วคุณเองก็ยังมองหาโอกาสในการพัฒนาต่อยอดและขยายกิจการของคุณต่อไปในอนาคตด้วย เรื่องความรักกรณีเป็นผู้หญิงให้ระวังเรื่องของมือที่สามแทรกเข้ามาครับ สำหรับคุณผู้ชายจะมีบ้านสองบ้านนะครับ เลขเด่นเลขมงคลของชาววันเสาร์คือเลข สาม หก นะครับ ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการชมคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและ สวัสดีครับ